ซองซูโฮและผลที่ได้มองขึ้นไปบนเพดานนะครับแล้วก็คิดได้เลยว่าจำนวนคบเพลิงที่เขาเห็นอยู่ณตรงหน้าเนี่ยคือจำนวนชีวิตทั้งหมดของเขาหรือเปล่าแบบนี้มันน่าจะดีเหรอการให้มาเยอะแบบนี้ถือว่ามันเป็นเรื่องดีหรือเปล่าแต่ที่แห่งนี้นั้นมันนั้นไม่มีระบบ up level นี่นาและซูโฮนะผมก็เลยคิดได้เลยว่าหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการลุกลามจากสสารต่างภพทำให้ทางระบบนั้นเกิด bug ขึ้นมาและทางซูโฮนะผมก็เลยตัดสินใจได้ว่าถ้าเกิดว่าจำนวนคบเพลิงทั้งหมดนี้นะหมายถึงชีวิตของเขาจริงๆนะก็แปลว่าภารกิจที่ว่าให้เขานั้นทำการกำจัดบอสที่อยู่หลังประตูนั้นนะมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เขานั้นควรยอมแพ้การเปลี่ยนอาชีพนั้นถือว่าเป็นหนทางเดียวซูโฮนั้นผมได้เดินต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าจะเจอห้องบอสอื่นที่นอกเหนือจากที่เขานั้นเจอมาและซูโฮนั้นผมก็ได้คิดได้เลยว่าทำไมทางเดินที่นี่เนี่ยมันดูเหมือนกับเขาวงกตจังเลยเพราะว่าเดินไปเดินมานะมันน่าจะเจอแต่ตรอกซอกซอยที่ดูคุ้นตาไปหมดและจังหวะนั้นเองผมซูโฮนั้นก็ได้เห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงหน้าซึ่งสิ่งที่โผล่มาจากความมืดตรงหน้าซูโฮนั้นผมนั่นก็คือทางซูโฮในวัยเด็กนั่นเองซึ่งซูโฮในวัยปัจจุบันนะครับผมก็ได้งงไปอย่างมากว่าเดี๋ยวก่อนนะทำไมแกนั่นถึงมาอยู่ที่นี่ได้แกน่าสามารถออกมาจากประตูได้อย่างนั้นเหรอซูโฮในวัยปัจจุบันนะผมตัดสินใจที่การรีบหนีแต่ก็ปรากฏว่าตัวเขาในวัยเด็กนะครับผมก็ทำการใช้พลังจิตนั้นตัดขาทางซูโฮซึ่งทางซูโฮที่ได้โดนตัดขาไปแล้วผมเขานั้นก็คิดได้เลยว่าเดี๋ยวก่อนนะตัวเขาในวัยเด็กนั้นน่ะทำการใช้ตุ๊กตานั้นพุ่งมาด้วยความเร็วตัดขาเขาดื้อๆเลยอย่างนั้นเหรออำนาจในผู้ปกครองน่ะมันเร็วขนาดนั้นเชียวแต่ในขณะที่ทางซูโฮในวัยปัจจุบันนะผมกำลังเผลอนี่เองก็ปรากฏว่าซูโฮในวัยช่วงทดสอบนะผมก็ได้โผล่เข้ามาด้านหลังของทางซูโฮในวัยปัจจุบันซึ่งทำให้ซูโฮในวัยปัจจุบันนะผมงงเป็นอย่างมากว่าอะไรกันวะเนี่ยก่อนที่เขานะครับผมจะโดนตัดหัวไปซูโฮนั้นผมได้กลับมาอีกครั้งในทางเดินที่แสนจะคุ้นเคยและซูโฮนั้นผมก็ได้คิดได้เลยว่าไอ้บอสตัวนี้น่ะมันนั้นมาเดินเพ่นพ่านในทางเดินแบบนี้ได้อย่างไรแบบนี้มันโกงชัดๆและระดับความยากของบอสนี่โคตรยากเลยและพ่อของเขานั้นทำการเปลี่ยนอาชีพได้อย่างไรกันนะแต่เอาเป็นว่าตอนนี้นะเขานั้นไม่ควรกังวลเรื่องนั้นคบเพลิงที่ยังจุดอยู่นั้นก็หมายถึงชีวิตที่เหลืออยู่ของเขาถ้าหากว่าเงื่อนไขนั้นก็คือการกำจัดสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในห้องแล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องสู้กับพวกนั้นก็พยายามไปเรื่อยๆจนกว่าจะหาห้องใหม่จนเจอและทางซูโฮในวัยปัจจุบันนะผมก็ได้ไปพบกับทางซูโฮในวัยช่วงทดสอบอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ได้โดนฆ่าไปตามระเบียบและก็ปรากฏว่านะผมซูโฮนั้นก็ได้โดนฆ่าโดยเหล่าบอสนั้นหลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียวแต่ว่าอย่างไรเสียก็ตามผมซูโฮนั้นก็คิดได้เลยว่าชีวิตของเขาในตอนนี้นั้นเกือบจะไร้ขีดจำกัดเขาจะต้องพยายามต่อไปเรื่อยจนกว่าที่สามารถหาห้องบอสต่อไปได้แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปแล้วผมซูโฮนั้นกลับได้คิดกับตัวเองว่าหรือว่ามันนั้นจะไม่มีห้องบอสอื่นตอนนี้เขานั้นมีชีวิตที่ไม่จำกัดและศัตรูที่ไม่สามารถเอาชนะได้และสภาพแวดล้อมที่ไม่มีทาง up level ได้นี้นั้นเขานั้นจะแก้ปัญหาอย่างไรและนี่ก็คือขุมนรกดีๆนี่เองตอนแรกเขานั้นนะคิดว่าจะเป็นคนที่เหนือกว่าใครๆแต่กลับกลายเป็นว่าไอ้คำพูดที่เขาพูดนั้นนะกลับกลายเป็นโซ่ตัวที่บังคับให้เขานั้นต้องลงมือเสียมากกว่าหลังจากนั้นครับผมซูโฮนั้นจะได้ทำการกลับไปที่ริมฝีปากของตัวเองให้เลือดไหลและเขานั้นผมก็ได้ทำการแต้มเลือดไว้บนพื้นและบอกไปว่าเอาเป็นว่างั้นทุกครั้งที่เขานั้นตายเขานั้นจะทำการวาดเส้นทางในเขาวงกตเอาไว้และเขานั้นจะทำทุกวิถีทางที่พอทำได้ตัดภาพมาที่โลกภายนอกนะครับผมตอนนี้ทางสมาคมฮันเตอร์นั้นได้ทำการประกาศแล้วว่าจะทำการแบนสารกระตุ้นอย่างทางสตาร์ดัสเพราะว่ามันนั้นได้มีผลข้างเคียงก็คือว่าแม้ว่ามันนั้นจะช่วยกระตุ้นพลังของฮันเตอร์ได้แต่ว่าผลข้างเคียงของมันก็คือว่าฮันเตอร์นั้นจะได้สูญเสียความทรงจำหลังจากใช้สารกระตุ้นและตอนนี้คนที่เคยใช้สตาร์ดัสนั้นก็ยังอยู่ในขั้นตอนการตรวจร่างกายและก็ยังได้ออกข่าวเดี๋ยวผมว่าตอนนี้นั้นอดีตรองหัวหน้าของกิลด์กริมรีปเปอร์อย่างทางอีมินซองที่เคยเป็นศูนย์กลางในการแจกจ่ายสตาร์ดัสนั้นได้ถูกพบเป็นศพเสียชีวิตและซึ่งตอนนี้ผมเหล่าผู้คนนั้นก็ยังผิดหวังไปอย่างมากเนื่องจากว่าอดีตฮันเตอร์ที่พวกเขานั้นเคยชื่นชอบกลับมีส่วนร่วมในการก่ออาชญากรรมซึ่งทางกิลด์กริมรีปเปอร์ก็ให้ความร่วมมือกับทางสมาคมอย่างเต็มที่ในการตรวจสอบซึ่งทางอิมแท กุลนะครับผมหัวหน้ากิลด์กินิเปอร์นะก็กำลังมาสารภาพบาปกับทางวูจินซอประธานสมาคม hunter นั่นเองซึ่งทางวูจินซอนะผมก็ได้บอกไปว่าคุณนั่นน่ะไม่ต้องโทษตัวเองไปหรอกแต่ทางอิมแทกุลนะผมก็ได้คิดในใจไปว่าเขานั่นน่ะได้พบว่าอีมินซองน่ะดูเหมือนจะมีสภาวะไม่ปกติเลยทั้งรูปลักษณ์และรวมไปถึง skill ของเขานั้นก็เปลี่ยนไปและทางชเวจงอินนะผมจะได้กล่าวเสริมไปอีกว่าหรือว่าทางอีมินซองน่ะจะทำการใช้ Stardust อย่างนั้นเหรอและมันนั้นเป็นผลข้างเคียงใช่ไหมแต่ทางอิมแทกุลนะผมก็ได้บอกไปว่าอันที่จริงเขาก็ไม่รู้หรอกแต่ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันและพวกเขานะผมก็ยังได้พูดคุยสนทนาถึงเรื่อง hunter หน้ากากสีดำที่ได้ต่อสู้กับทางอีมินซองซึ่งทางชเวจงอินนะผมก็เลยได้คิดอีกว่าหรือว่าทาง hunter หน้ากากสีดำน่าจะเป็นคนฆ่าอีมินซองแต่ทางชเวจงอินนะครับผมยังได้กล่าวเสริมกับทางอิมแทกุลไปอีกว่าพอนึกดูแล้วนะก็ได้มีคนงานขุดเหมืองของเรานั้นหายไปด้วยเขานั้นมีชื่อว่าซงซูโฮเป็น hunter rank D แต่ดูจากสถานการณ์แล้วก็เป็นความเป็นไปได้ว่าเขานั้นอาจจะทำการปลอมแปลง rank ซึ่งทาง hunter ที่นั่งอยู่ตรงข้ามอิมแทกุลและทางชเวจงอินนะครับผมอย่างทางอัครสาวกแห่งอิทาลิมพักโดจินแล้วก็ได้ขอดูรูปของทางซงซูโฮซึ่งในระหว่างที่ทางพักโดจินกำลังดูรูปนี้เองนะผมทางวูจินซอนะผมเขาก็กังวลว่า hunter หน้ากากสีดำน่ะเป็นไปได้สูงว่าอาจจะเป็นซงซูโฮแต่ตอนนี้เขาก็ได้หายไปอีกแล้วและเขาได้ผมยังได้สบถถึงทาง hunter อย่างซงจินอูว่าตอนนี้นั้นเกิดอะไรขึ้นกับทางซูโฮกันแน่และหวังว่าเขาน่าจะปลอดภัยซึ่งทางอัครสาวกแห่งอิทาลิมพักโดจินเนี่ยผมตอนนี้เขานั้นก็ยิ้มออกมาท่ามกลางรูปของทางซงซูโฮประจวบเหมาะกับทางซูโฮที่ตอนนี้อยู่ใน dungeon เปลี่ยนอาชีพนะครับผมเขานั้นก็ได้ตายไปหลายครั้งแล้วแล้วก็ทำการใช้เลือดของตัวเองนะผมทำการวาดแผนที่ที่เปรียบเสมือนกับเขาวงกตของ dungeon นี้และดูเหมือนกับว่าทางเขานั้นจะคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้
Donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ